สวัสดีครับพี่น้องครับผมน้ายาคนเกษตรครับ ครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ สิพามาเบิ่งความแห้งแล้งครับพี่น้อง อ่าสถานที่อยู่นะครับพิกัดที่ผม สินำเสนอพี่น้องมื้อนี้ มาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ เป็นพื้นที่ ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับที่ผมอยู่นี่นะครับ เป็นพื้นที่ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเป็น ส่วนหนึ่งของเกษตรนะครับ นะครับเป็นตำบลโนนกอกครับ นะครับ มาเบิ่งความแห้งแล้งครับหลังจากสงกรานต์ผ่านไปได้ สองมือครับพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งความแห้งแล้ง มันก็แห้งแล้งมาตั้งก่อนสงกรานต์หมดแล้วครับมาตั้งแต่ มีนาครับตั้งแต่เริ่มต้นมีนามาก็รู้สึกว่า มันก็แห้งแล้งมาตลอดแล้วครับ นี่พื้นที่นะครับเบิ่งพิกัดอันนี้เป็นเป็นลำคลองนะครับเป็นห้วยนะครับเนาะ ด้านนี้ยังพอมีน้ำเหลืออยู่นะครับก็สิเห็น เครื่องที่สูบน้ำนะครับ สูบน้ำขึ้นไป หดต้นพริกรดต้นพริกนะครับรดสวนพริกนะครับ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากเลยครับบ่มีฝนตกเลยนะครับ ได้ข่าวของ กรมอุตุก็บอกสิตกมื้อนั้นมื้อนี้ก็ บ่มีนะครับ แต่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็ ที่บริเวณใกล้เคียงกันก็ก็มีตกอยู่ครับ แต่พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ยังบ่ทันมีฝนตกเลยนะครับ อันนี้คลองด้านล่างนะครับพี่น้อง แห้งเบิดแล้วนะครับ แห้งเบิดแล้ว นะครับ บ่มีน้ำครับ พากัน ว่านแหสู่ปลาสาปลาเอาไปมากอะ เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ นะครับ อันนี้ สวนอ้อยครับ ครับบ่มีน้ำที่สิมาหล่อเลี้ยงแล้ว เพราะว่าน้ำที่สิสูบใส่ก็คือน้ำจาก จากคลองนั่นแหละครับ ที่สิมาหล่อเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยตอกะ กะยังพอ พอได้อยู่ครับพอทนอยู่เพราะว่าตรงนี้เขาสิมี มีหากมีรากแล้วนะครับเป็นเป็นเป็นอ้อยตอนะครับ แต่สำหรับอ้อยไม้ก็สิ ยังล่ะก็บ่ดีนะครับเพราะว่า มันเพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกแล้วก็ หากยังบ่ทันหลายประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งด้านนี้ก่อน ฟังของด้านนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ตอนนี้แดดจ้าแล้วครับช่วงนี้ อ่าช่วง เที่ยงกว่าๆสิบ่ายแล้วล่ะครับ นะครับ แห้งแล้งครับ พื้นที่บริเวณที่ ตำบลที่ผมอยู่นี่ครับ ผมพามาสำรวจความแห้งแล้งครับ ครับ ลำคลองครับ สภาพ พี่น้องเบิ่ง นะครับ ในด้านนี้พามาเบิ่งสวนอ้อยครับ ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำนี่ก็ ก็คือ ลำบากแล้วครับความเสี่ยงนะครับพี่น้อง หัวใจของการเกษตรก็ก็เคยบอกพี่น้องว่ามันต้องมีน้ำเนาะครับ อันนี้เป็นอ้อยไม้นะครับ พี่น้อง อ้อยที่ปลูกไม้นะครับ นี่ครับเป็นสวนอ้อยที่เพิ่นปลูกไม้นะครับ นี่ ใบกรอบใบเหี่ยวแห้งแล้วครับ นะครับ ใบเหี่ยวแห้งเบิดแล้วครับ บ่มีน้ำครับ ตั้งแต่ปลูกมากะ กระสูบน้ำในคลองแล้วครับพอเริ่มต้นปลูกก็คือขึ้นน้ำก็ ใส่น้ำบริเวณลำคลองที่เห็นนั่นนะครับ แต่ที่นี่น้ำมันบ่มีแล้วนะครับ ก็พอมันเกิดขึ้นมาแล้วก็บ่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ สภาพ บริเวณนี้เป็น เป็นนานะครับ ปีที่ผ่านมาเพิ่นก็ยัง ปลูกข้าวดำนาอยู่ครับเฮ็ดนาอยู่ แต่หลังจากว่าปีที่ผ่านมาเป็นอ้อยราคาดีเนาะ เพิ่นก็ได้มาเปลี่ยนมาเป็นการปลูกอ้อยครับ ในเมื่อข้าวบ่มีราคา อ้อยมีราคา ชาวนาหรือว่าเกษตรกรก็ต้อง อ่าเปลี่ยนไปตาม ความเหมาะสมแหละครับ นะเฮ็ดนาก็ เอาพอได้กินนะครับ ขายบ่ได้ราคานะครับ ด้านนี้เป็นอ้อยนะครับ นี่ลำคลองที่เคยสูบน้ำใส่นะครับ พี่น้อง ไปครับพาพี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยๆเลาะคลองไปครับเลาะ ตามเส้นทางนี่แหละครับไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องข้ามคลองไปฟังทั้งนั้นว่าเขาสวนพริกนะครับ นี่ครับ สองข้างทางนี่ครับ ด้านทางฝั่งทางพูนนะครับข้ามห้วยไปพูนก็เป็นสวนพริกนะครับ อ่ะ นี่ครับสภาพ ด้านทางนี้เป็นสวนอ้อยครับ อ่ะจอดร่มไม้แล้วพาพี่น้องสำรวจครับ อ่ะมาเบิ้งครับ พุ่นอยู่ฟังทั้งพุ่น นอนพักผ่อนบ่ <laughs> ครับมาเบิ้ง สิพาพี่น้องมาเบิ้ง มาเบิ้งความแห้งแล้งครับ ในน้ำทั้งไหนเหล่าฮดพริกอ่ะ นะครับแตะกอนกะกระสูบในห้วยเนี่ยเนาะ ด้านทั้งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิเดินข้ามไปฝั่งนู้น นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสำรวจความแห้งแล้งนะครับ อ่าฝนบ่ตกตั้งแต่เดือน ถ้าจำได้นะครับเป็นเดือนพฤศจิกานะครับพฤศจิกาคมเออพฤศจิกายนนะครับ อ่าครับตั้งแต่เกี่ยวเข่าพุ่นละครับ จนถึงเดือนนี้ก็ เมษาแล้วครับก็ประมาณหกเดือนแล้วครับ จะครึ่งปีนะครับความแห้งแล้งนี่ครับน้ำ เบิ่งแล้วพี่น้อง น้ำที่เหลืออยู่ครับ อ่าสูบใส่ใส่อ้อยนะครับ สูบเลี้ยงเลี้ยงอ้อยไปนะครับเบิดแล้ว นะครับ สภาพ นะครับ ด้านทั้งนี้ก็เป็น ป่าอ้อยนะครับพี่น้อง สวนอ้อยนี่เป็นอ้อยปลูกไม้นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ ให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ ต้นตาลเดียวนะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับอ้อย กรอบเบิดแล้วครับพี่น้อง ใบเหี่ยวใบแห้งนะครับบ่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ มีแต่ดินแห้งๆนะครับนี่พื้นดินแห้งๆนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ความแห้งแล้ง นะครับบ่รู้ว่าเมื่อไรสิตกนะครับ ฝนนะครับทั้งอื่นเพิ่นตกนะครับด้าน เขตอำเภอเดียวกันนี่เพิ่นตกนะครับแต่ว่าตกบ่ถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับ นะครับพื้นที่ตรงนี้บ่มีฝนครับ ห่างจากนี้ไปประมาณจัก สองสามกิโลนี่เพิ่นมีครับ ฝนมีนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ บ่มีน้ำครับพี่น้อง เบิ่งลำห้วยนะครับ ลำห้วย ที่เคยมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้ลงไปตลอดด้วยครับลำห้วยเส้นนี้ครับ ได้พี่น้องหันมาเบื้องด้านนี้ครับ ผมสิบ่หันเร็วหันกลับมาด้านนี้แหละครับ นี่ครับ ด้านที่มันเหลืออยู่นะครับ นี่แหละครับน้ำที่เหลืออยู่ เป็นยังไงครับพี่น้องเบื้องแล้ว สภาพดินฟ้าอากาศ นะครับ ด้านทั้งนี้เป็นสวนพริกนะครับ เมื่อก่อนก็ใส่ น้ำจากลำห้วยแล้วครับ ตอนนี้ก็ มาได้น้ำจาก บ่อบาดาลแล้วครับ นี่ครับสวนพริก นะครับ กาดแดดจัดจ้าแล้วครับ ถึงกับเหี่ยวแล้วครับขนาดมีน้ำรอเลี้ยงเนี่ยครับนี่ สูบน้ำมาเลี้ยงก็ก็คือต้นเหี่ยวแล้วครับ คนเก็บก็คือเก็บเอาไว้แล้วครับตอนนี้อากาศมันร้อนหลายครับ ครับ พริกสุกแดงเต็มต้นแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวสิไปสอบถามว่าราคามัน กิโลละจักบาทนะครับ ที่สวนพริกครับ เพิ่นปลูกหลายครับ แต่ละสวนแต่ละเจ้านี่เพิ่นก็ปลูก ผู้ปลูกมืออาชีพครับปลูกเก่งครับ นี่ขนาดมีน้ำรอเลี้ยงเลยครับ ต้นพริกยังเหี่ยวครับแดดแดดมากๆเลยครับตอนนี้แดดจัดจ้าเลย นะครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับ นี่ก็ได้น้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ถ้าบ่มีน้ำบาดาลก็คือจบครับตอนนี้ เพราะว่าห้วยไม่มีน้ำเลยนะครับ มาลีโอ โมจิไม่มา บ่เจ็บบ่พี่ก่ะ
เจ็บอยู่ครับ
ฮะ
เจ็บอยู่นี่ ต้นสุดในรถนี่
เต้ได้จากโลเรามื้อน่ะ
ได้ยี่สิบกิโลครับ
อ๋อคือบ่เก็บมันบ่คือแดงเต็มต้นอยู่
ตอนบ่ายพุ่นละแดดร้อน
<laughs> ครับ นี่พริกที่เก็บแล้วเนาะ นี่ครับ สั่งเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย ถุงละสิบกิโล
สิบโลครับ
ได้ร้อยกว่ามื้อนี่
มื้อนี้จะบาทประมาณสามสิบประมาณ
อ่าเมื่อวานนี่สามสิบ
ครับมื้อนี้ก็บ่รู้เงินราคามัน ขึ้นมาลงเลย มันบ่ตายตัวราคาอะไร
เมื่อวานสามสิบบาท ยางลงหวยเลยบ่เนี่ย หวยนี่ก็เลิกอยู่แล้วครับ แต่ว่าบ่มีน้ำ ครับ ผมมายืนอยู่ กลางห้วยนะครับ กลางห้วยแบบบ่มีน้ำ นี่ครับ ความแห้งแล้งครับ เมษายน มันแล้งครับอีหลีครับพี่น้องแล้วก็ฮ้อนแบบสุดๆนะครับ ปีนี้เป็นปีที่แล้งแล้วก็ฮ้อนมากนะครับ นี่ครับ สภาพ ครับสิพาเบิ่งแล้วก็ ไปสำรวจหม้องอื่นนำเนาะครับ ก็สิบ่ได้ถ่าย ให้เบิ่งหลายดอกครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำนะครับ หมากระฮ้อนลงน้ำนะครับมีแต่ขี้ตมนะครับ นี่แหละครับน้ำที่เหลืออยู่ เดี๋ยวผมก็สิเดินข้ามขึ้นไปนี่แล้วครับขึ้นไปเพิ่งถนนนะครับสูงครับ มาพาพี่น้องมาเบิ่งสำรวจความแห้งแล้งนะครับความฮ้อน นะครับ ทั้งอื่นเป็นอย่างไรเนาะครับ อันนี้พื้นที่ตรงที่ ผมให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือ เกษตรสมบูรณ์นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ครับ อ่ะนะครับขึ้นมาจากลำห้วยแล้วก็ เบิ่งลำห้วยคือเก่านะครับ นี่ครับบ่มีน้ำเด้อครับพี่น้อง เบิดแล้วครับน้ำ การเกษตรกับผู้ใดบ่มีแผงโซลาร์เซลล์บ่มีน้ำบาดาลก็ ต้องอดทนต่อไปครับ อดทนไปก่อน นะครับ นี่สวนอ้อยครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปก็ บ่เอายาวหรอกเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ พอได้ให้พี่น้องได้รับรู้รับเห็น ว่าความแห้งแล้งมัน ถึงขนาดนี้ทางอื่นสิเป็นจังไดนะครับเบิ่งพื้นที่นะครับ เกษตรกรผู้ ทำสวนอ้อยสวนพริกนะครับ ถ้าบ่มีน้ำก็คือจังสิเห็นนั่นแหละครับ แม้กระทั่งผู้ที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ บ่มีหญ้าครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีสวนหญ้าก็คือลำบากนะครับ บ่มีหญ้าให้เล็มนะครับ ที่มาปล่อยเลี้ยงคือ เก่านี่บ่มีหญ้าให้เล็มครับขนาดลำห้วยยังบ่มี บ่มีหญ้าเกิดเลยครับเพราะว่าบ่มีฝนมาชโลม ความชุ่มชื้นนะครับ นะ นะครับ ปล่อยมาเลี้ยงนี่ก็สิแท้เล็ม เอียงล่ะ ยอดไม้ยอดไหลไปนะครับ พอแหละๆเล็มๆไปแค่นั้นถ้าถ้าปล่อยเลี้ยงนะครับ ผู้ที่มีสวนหญ้าก็ บางที่ก็ ก็มีก็แต่แต่ว่าก็ต้องประหยัดนะครับ นะครับ รดน้ำคือจัง น้ายาเองก็ก็มีสวนหญ้าแต่ว่าก็ต้อง ประหยัดนะครับ เอาละครับคลิปนี้ น้ายาคนเกษตร นะครับขอขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามา ติดตามมาชมนะครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้สวัสดีครับ